สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มเปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 ใหม่สำหรับคนที่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 1 และเฟสที่ 2 และได้รับสิทธิ์แล้วนั้น ท่านก็จะต้องมาลงทะเบียนใหม่ทุกท่านนะครับ ในการลงทะเบียนใหม่นั้นนะครับผมคนที่เคยลงทะเบียนเฟส1เฟส2สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ 2 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 คือช่องทางแอปพลิเคชันเป๋าตังช่องทางที่ 2 คือ www คนละครึ่ง ในส่วนของคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนคนละครึ่ง ทั้งเฟส1และเฟส2สามารถลงทะเบียนได้เพียง 1 ช่องทางเท่านั้นคือ ผ่าน www คนละครึ่งนะครับ ในส่วนของผู้ที่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส1และเฟส2ได้และได้รับสิทธิ์แล้วนะครับผม และมีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่บนมือถือ ณ ขณะนี้สามารถเข้าไปลงทะเบียนในแอปพลิเคชันเป๋าตังตามคลิปได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิป และข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์ที่สำคัญลงแต่รายละเอียดที่เป็นเรื่องจริงนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ บางท่านอาจจะได้ยินข้อมูลข่าวสารปลอมมาว่า คนที่ลงทะเบียนเฟส1เฟส2แล้วไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ไม่จริงนะครับ อย่าไปเชื่ออย่างเด็ดขาด ถ้าท่านไม่ลงใหม่ จะไม่ได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้นะครับผม อันดับแรกนะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องรู้ก็คือ มือถือท่านนะครับ จะต้องมีแอปพลิเคชันเป๋าตังแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีก็สามารถทำตามคลิปผมได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วนะครับ ก็จะให้ท่านใส่รหัสผ่าน 6 หลัก เหมือนกับตอนที่ท่านใช้งานก่อนหน้านี้นะครับผมโอเค หลังจากนั้นนะครับ พอท่านใส่รหัสผ่าน 6 หลักแล้วนะครับ ระบบอาจจะให้ท่านกดตกลงยอมรับเงื่อนไข ท่านก็กดตกลงยอมรับเงื่อนไขไปตามนั้นนะครับผมแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าจอนี้ หน้าจอนี้นะครับ ท่านอาจจะงงว่า ทำไมมันเปลี่ยนแปลงหน้าจอก่อนหน้านี้มันไม่ใช่แบบนี้นะครับ โอเค ท่านจะต้องเข้าไป อัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อน แต่ถ้าใครที่อัปเดตแล้วก็จะขึ้นมาหน้าจอนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้ท่านกดเข้ามาเมนูนี้นะครับผม นี่นะครับที่ผมวงสีเหลืองให้นะครับ ก็คือเขาเขียนว่า G Wallet ใช้สิทธิ์ตามมาตรการกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจเพื่อคนไทย กดลงไปนะครับ ตรงคำว่าหน้าหลักนะครับผม หรือกดลงมาตรงแถบสีน้ำเงินตรงนี้ทั้งหมดก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอกดแล้วเขาก็จะขึ้นเกี่ยวกับรายละเอียดเงื่อนไขข้อตกลงต่างๆ ก็กดนะครับผมกดตรงนี้สังเกตดูตรงสีแดงของผมนะ กดให้มันเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ หลังจากนั้นก็กดคำว่าตกลงนะครับ ตรงนี้นะครับผม ทำตามลูกศรและที่ผมวงให้ทุกขั้นตอนนะครับมิฉะนั้นอาจจะสมัครไม่ผ่านนะครับผมโอเคหลังจากกดตกลงยอมรับเงื่อนไขต่างๆแล้วนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าจอหลักของแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ทุกท่านคุ้นเคยกันนะครับผม หลังจากนั้นนะครับท่านก็จะเห็นเมนูต่างๆนะครับจะมีเมนูสิทธิ์คนละครึ่งนะครับสิทธิ์เราชนะซึ่งเราชนะไม่ต้องไปสนใจกับเขานะครับผมให้ท่านกดลงไปตรงคำว่าตรงนี้ผมจะวงปากกาสีแดงให้แล้วกันนะครับผมตรงคำว่า สิทธิ์คนละครึ่งนะครับตรงนี้แล้วกดคำว่าใช้สิทธิ์นะครับผมกดลงไปตรงนี้ โอเคนะครับทำตามผมได้เลยนะครับ หลังจากที่กดคำว่าใช้สิทธิ์นะครับก็จะปรากฏหน้าจอขึ้นมาแบบนี้เลยก็คือ คนละครึ่งนะครับแล้วก็เงื่อนไขหลักเกณฑ์และความยินยอมสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ระยะที่3หรือเฟส3นะครับก็ให้ท่านอ่านรายละเอียดทั้งหมดหรือบางท่านบอกว่า ไม่อยากอ่านก็กดเลื่อนหน้าจอลงมาได้เลยนะครับผมเลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่างนะครับตามลูกศรของผม แล้วก็เข้ามากดตรงนี้นะครับผมกดตรงไหนก็คือกดตรงนี้กดตรงนี้นะครับกดตรงที่ผมวงให้สีแดงนี้ครับตรงนี้นะครับเขาเขียนว่าข้าพเจ้าได้อ่านข้อตกลงและยินยอมตามรายละเอียดข้อตกลงและความยินยอมข้างต้น ตรงนี้นะครับถ้าท่านสงสัยว่าเอ้ยมันมีข้อตกลงเงื่อนไขอะไรที่ท่านจะยอมรับได้หรือยอมรับไม่ได้ก็ให้อ่านรายละเอียดให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะกดนะครับเครื่องหมายลูกศรถูกแบบนี้นะครับผมแล้วก็กดติ๊กถูกแล้วก็ยืนยันทำรายการต่อไปแต่ถ้าท่านบอกว่ายินยอมได้ก็กดไปนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับกดยืนยันตรงนี้นะครับผม บางท่านนะครับก็อาจจะบ่นนะครับว่าเอ้ยยอมรับเงื่อนไขหรือไม่ยอมรับเงื่อนไขเนี่ยมันคืออะไรก็เข้าไปอ่านกันได้นะครับโอเคนะครับหลังจากกดยินยอมยอมรับเงื่อนไขแล้วนะครับผมสำหรับผู้ที่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส1และเฟส2แล้วจะมีข้อมูลของท่านบางส่วนขึ้นมา ในหน้าจอหลักตรงนี้แล้วก็คือ ชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรนะครับผมอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นชื่อของท่านนะครับท่านไม่ต้องกรอกนะครับผมแต่ถ้าท่านเข้าไปลงทะเบียนผ่านเว็บคนละครึ่งก็จะต้องกรอกนะครับแต่หน้าตาของการลงทะเบียนก็จะเหมือนกันทุกประการเพียงแต่ว่า ถ้าเข้ามาลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังก็จะกรอกข้อมูลน้อยหน่อยแต่ถ้าเข้าไปลงทะเบียนผ่านเว็บคนละครึ่งก็จะกรอกข้อมูลมากหน่อยอะไรแบบนี้เท่านั้นเองนะครับแต่โดยรวมทุกอย่างเหมือนกันทุกประการนะครับโอเคนะครับชื่อนามสกุลของท่านนะครับหมายเลขบัตรของท่านก็จะปรากฏในแอปนี้สำหรับใครที่เคยลงทะเบียนโครงการเฟส1เฟส2แล้วนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็จะมี เขาเรียกว่า ในส่วนของวันเดือนปีเกิดก็ให้ท่านตรวจสอบข้อมูลนะครับผมว่า ปีเกิดของท่านปีอะไรเดือนเกิดของท่านเดือนอะไรวันเกิดของท่านเดือนอะไรตรงไหมครับวันเดือนปีเกิดตรงไหมนะครับผมอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปก็คือตรงนี้นะครับผมก็คือ เบอร์โทรศัพท์มือถือให้ดูว่าตรงไหมตรงนี้ก็สำคัญนะครับถ้าเนี่ยที่ผมกากบาทสีเหลืองเนี่ยถ้าเบอร์ไม่ตรงกับที่ท่านใช้งานอยู่ ก็ให้กดแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลเบอร์มือถือของท่านได้เลยนะครับเพราะว่าตรงส่วนนี้ เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเดี๋ยวพอท่านลงทะเบียนต่อไปเขาจะส่งรหัสผ่าน OTP มาให้ท่านเพื่อยืนยันข้อมูลในการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับผมถ้าเบอร์ผิดก็ไม่สามารถรับรหัสผ่าน OTP และลงทะเบียนได้นะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับด้านล่างให้กดเลื่อนหน้าจอลงมาอีกสักเล็กน้อยตรงนี้เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องกรอกข้อมูลเพิ่มเติมลงไปก็คือ อะไรครับผม ประเภทค่าตอบแทนของรายได้หลักนะครับ ท่านมีอาชีพอะไรนะครับ ก็ให้กดเลือกลงไปรายได้หลักมาจากอะไรนะครับผมก็กดเลือกลงไปนะครับแล้วก็ รูปแบบค่าตอบแทนรายได้หลักนะครับผม มาจากอะไรรายวันรายเดือนรายปีอะไรก็ว่ากันไปกดเลือกไปนะครับตรงวงกลมสีน้ำเงินของผมแล้วก็รายได้ จากรายได้หลักต่อเดือน ก็คือรายได้เท่าไหร่นะครับสมมุติไม่ใช่สมมุตินะครับกดตรงวงกลมสีเหลืองเนี่ยเขาจะมี0ถึง 10,000 10,000ถึง 20,000 อะไรแบบนี้ก็กดเลือกลงไปตามรายได้ที่ท่านได้อยู่ณปัจจุบันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมมีอาชีพเสริมหรือไม่ ถ้าท่านมีก็กดลงไปนะครับว่ามีถ้าท่านไม่มีก็กดลงไปตรงคำว่าไม่มีนะครับ หลังจากนั้นก็ให้กดตรงด้านล่างตรงคำว่าลงทะเบียนได้เลยนะครับ การลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังก็จะกรอกข้อมูลบ้างเล็กน้อยแต่กรอกข้อมูลน้อยกว่าเข้าไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง โอเคนะครับพอกดยืนยันตกลงแล้วหน้านี้นะครับเขาจะเด้งมาก็คือตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนให้ท่านตรวจให้ดีนะครับว่าชื่อนามสกุลของท่านถูกต้องครบถ้วนไหมเบอร์โทรถูกต้องไหมอะไรแบบนี้นะครับผม หลังจากตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ให้ท่านเลื่อนหน้าจอลงมาเรื่อยๆเขาจะมีคำว่ายืนยันนะครับแต่ถ้าไม่ถูกต้องก็ให้ท่านกดตรงคำว่าแก้ไขข้อมูลนะครับผมเพื่อให้ถูกต้องอย่างเบอร์โทรเลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไรแบบนี้ต้องลงให้ถูกต้องนะครับผมถ้าไม่ถูกต้องก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ท่านไม่สามารถรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งได้นะครับ โอเคนะครับกดยืนยันได้เลยหลังจากกดยืนยันแล้วนะครับ ทางระบบก็จะเด้งหน้าจอนี้ขึ้นมา หน้าจอนี้คืออะไรครับผมหน้าจอนี้นะครับเขาเขียนไว้ว่ากรุณากรอกเลข OTP ที่ส่งไปยังหมายเลขเบอร์มือถือตามที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าถ้าท่าน เบอร์มือถือเปลี่ยนสมมุติเบอร์มือถือเก่าหายไปแล้ว มีเบอร์มือถือใหม่ซื้อเบอร์มือถือใหม่มาอะไรแบบนี้นะครับผมท่านก็สามารถเข้าไปกรอกตั้งแต่ต้นคลิปที่ผมบอกไปว่าให้เปลี่ยนแปลงเบอร์มือถือได้เลยนะครับเพื่อจะได้มารับรหัสผ่าน OTP ตรงนี้แต่ว่าถ้าท่านบอกว่าเอ้ย ลืมดูตรงนั้นไม่ได้กรอกเบอร์มือใหม่เบอร์เก่าใช้ไม่ได้แล้ว ก็ให้ท่านไม่ต้องกดยอมรับเงื่อนไขไม่ต้องใส่รหัสผ่าน OTP อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ไปลงทะเบียนใหม่ได้เลยทำตามขั้นตอนที่ 1 ใหม่ได้เลยนะครับจะทำผ่านแอปเป๋าตังหรือจะทำผ่านเว็บคนละครึ่งก็ได้นะครับแต่ถ้าใครที่เบอร์มือถือตรงและได้รับรหัสผ่าน OTP มาแล้ว รหัสผ่านจะเด้งมาที่ข้อความมือถือของท่านก็ให้ท่านมากรอกตรงนี้นะครับรหัส OTP เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ6ตัวก็กรอกลงไปให้ครบหลังจากนั้นพอกรอกครบแล้วก็กดคำว่ายืนยัน OTP นะครับผมตรงนี้ กดยืนยัน OTP ได้เลยนะครับ พอกดยืนยัน OTP แล้วนะครับผมท่านก็จะได้รับข้อความแบบนี้นะครับว่า ตรงนี้เดี๋ยวผมทำปากกาให้นะครับผมท่านจะได้รับข้อความแบบนี้ว่า ระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้ว โดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขโครงการคนละครึ่งต่อไป ทั้งนี้โครงการจะแจ้งผลการเข้าร่วมโครงการผ่าน SMS เป๋าตัง ผ่านทางช่องทาง SMS หรือแอปพลิเคชันเป๋าตังภายใน 3 วัน เท่านี้นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นในการลงทะเบียน สำหรับผู้ที่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 1 และเฟส 2 มาแล้ว สามารถนะครับลงทะเบียนได้ทั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังและเว็บไซต์คนละครึ่งในส่วนของผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ว่าจะเป็นเฟส 1 เฟส 2 ท่านสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์คนละครึ่งเท่านั้นนะครับแต่อย่าไปเชื่อข่าวปลอมนะครับว่า คนที่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 1 เฟส 2 ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ไม่จริงนะครับถ้าท่านไม่ลงทะเบียนใหม่ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งย้ำเลยนะครับถ้าไม่ลงทะเบียนใหม่ตามคลิปจะไม่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะครับผมย้ำตรงจุดนี้หลายๆรอบกันไปเลยนะครับ โอเคนะครับผม ในส่วนของการลงทะเบียนนะครับถ้าท่านใดที่ไม่เข้าใจสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะครับผมก็จะคอยให้ข้อมูลข่าวสารท่านตอบคำถามท่านนะครับคิดซะว่าผมเป็น เพื่อนฝูงญาติพี่น้องของท่านก็ได้นะครับผมคอยช่วยเหลือกันไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่างไรแล้วอย่าลืมนะครับผมทำตามขั้นตอนที่ผมลงในคลิปได้เลยท่านก็จะสามารถสมัครคนละครึ่งเฟส 3สำหรับผู้ที่เคยลงเฟส 1 เฟส 2 แล้วได้ทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ